ไปติดตามนะคะการเปิดตัวโครงการคิดดีไอดอลนักสื่อสารสุขภาวะนะคะ จากปัญหาสุขภาพสู่พลังสร้างสรรค์ของคนรุ่นใหม่ท่ามกลางปัญหาของเยาวชนในเรื่องของบุหรี่ไฟฟ้าสุขภาพจิตและความยากจนในภาคใต้วันนี้เสียงเล็กๆของพวกเขานะคะกำลังรวมพลังกลายเป็นนักสื่อสารสุขภาวะที่ใช้ เอ ไอ และสื่อดิจิทัลเปลี่ยนโลกให้ดีขึ้นค่ะ สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพสสสร่วมกับศูนย์สร้างสรรค์ สื่อเพื่อเด็กเยาวชนและครอบครัวสโมสรยกกำลังสุขเปิดตัวโครงการคิดดีไอดอลนักสื่อสารสุขภาวะและศูนย์เรียนรู้ต้นแบบคิดดีฮับแห่งแรกในภาคใต้ณคณะครุศาสตร์อุตสาหกรรมและเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัยจังหวัดสงขลากิจกรรมครั้งนี้เกิดจากความร่วมมือของภาคีเครือข่ายทางด้านการศึกษาในภาคใต้อาทิมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัยมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานีและสุราษฎร์ธานีมหาวิทยาลัยทักษิณเครือข่าย ซี วี เอ็ม ศูนย์บริหารการผลิตและพัฒนากำลังคนอาชีวศึกษาสมรรถนะสูงสาขาวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศจากห้าสถาบันอาชีวะในภาคใต้รวมถึง ที เค พาร์ค ยะลาและสำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจดิจิทัลดีป้าศูนย์ภาคใต้
ภายในงานค่ะมีการจัดเวิร์กช็อปให้เยาวชนนะคะได้เรียนรู้การใช้ เอ ไอ วิเคราะห์สื่อปลอม ตัดต่อวิดีโอรณรงค์ และผลิตสื่อสาระสุขภาวะด้วยตนเอง ภายใต้แนวคิดคิดดีใช้เป็นลงมือทำ เพื่อบ่มเพาะเยาวชนให้กลายเป็นนวัตกรสุขภาพที่ไม่เพียงแค่เสพสื่อ แต่ยังสามารถสื่อได้อย่างมีจิตสำนึก นางยานีรัตน์บริรักษ์ผู้อำนวยการสำนักสร้างเสริมระบบสื่อและสุขภาวะทางปัญญาหรือสสสกล่าวค่ะว่าในยุคที่มีความเสี่ยงแฝงอยู่ในทุกคลิก สื่อสุขภาวะและความรู้เท่าทันจึงไม่ใช่ทางเลือก แต่คือเครื่องมือจำเป็นในการใช้ชีวิต เยาวชนในวันนี้สามารถเปลี่ยนเป็นเปลี่ยนแปลงพลังของสังคมได้ด้วยการเข้าใจเทคโนโลยี ใช้อย่างรู้เท่าทันและสร้างสื่อที่ปลอดภัยต่อสุขภาพทั้งกายและใจในโอกาสนี้ยังมีการลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือหรือ เอ็ม โอ ยู ระหว่างมทรศรีวิชัยและสสส และศูนย์สร้างสรรค์สื่อเพื่อเด็กเพื่อร่วมกันพัฒนานิเวศสื่อสุขภาวะในภาคใต้ผ่านศูนย์คิดดีฮับ ซึ่งเป็นมากกว่าศูนย์การเรียนรู้ แต่เป็นพื้นที่ทดลองความคิด พื้นที่สร้างสรรค์ของคนรุ่นใหม่ที่ต้องการเปลี่ยนแปลงสังคมด้วยการสื่อสารอย่างมีเป้าหมาย
จากเด็กอาชีวะนะคะที่ไม่มีเวทีแสดงออกวันนี้พวกเขากลายเป็นนักออกแบบภูมิทัศน์สื่อสุขภาวะที่สามารถสื่อสารเรื่องสำคัญอย่างบุหรี่ไฟฟ้าความเครียดความเหลื่อมล้ำและสุขภาพจิตด้วยภาษาของคนรุ่นใหม่ผ่านเทคโนโลยี เอ ไอ ที่พวกเขาใช้เป็นอย่างรู้เท่าทันแม้จะเป็นจุดเริ่มต้นเล็กๆในภาคใต้แต่คิดดีไอดอลกำลังจุดประกายพลังใหม่ของเยาวชนไทยในการสร้างสื่อปลอดภัยเพื่อเปลี่ยนพฤติกรรมเปลี่ยนทัศนคติและอาจเปลี่ยนอนาคตของสังคมไทยทั้งระบบค่ะ